อ่าวันนี้ทำไมบอกว่า เอ๊ะทำไมมานั่งในรถแปลกๆ คันนี้เป็นรถนะคะ ECO CAR ขนาดเล็กเครื่อง หนึ่งพัน SUZUKI CELERIO เครื่อง หนึ่งพัน ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เพราะปกติแล้วสายลมรีวิวก็ให้ดูข้างหน้าหลังบ้างด้านข้างบ้าง แต่คันนี้ให้ชมภายในก่อนเพราะว่าอยากอวดภายในมากว่าภายในเนี่ยแจ่มแจ๋วมากนะคะท่านผู้ชมไอ Android ท่านผู้ชม เปิดฟังเพลงนิดนึง เราต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะอ่า เนี่ยดูหนังฟังเพลงได้นะคะ มีลูกมีหลานนะคะ ก็ชมใน YouTube ได้เนาะดูหนังดูการ์ตูนอะไรได้ฟังเพลงได้นะคะ หมายถึงคนนั่งนะไม่ใช่คนขับ คนขับก็ขับรถไป นี่เป็นยังไง สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีอ่าวันนี้ทำไมบอกว่า เอ๊ะทำไมมานั่งในรถแปลกๆ คันนี้เป็นรถนะคะ ECO CAR ขนาดเล็กเครื่อง หนึ่งพัน SUZUKI CELERIO เครื่อง หนึ่งพัน ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เพราะปกติแล้วสายลมรีวิวก็ให้ดูข้างหน้าหลังบ้างด้านข้างบ้าง แต่คันนี้ให้ชมภายในก่อนเพราะว่าอยากอวดภายในมากว่าภายในน่ะแจ่มแจ๋วมากนะคะท่านผู้ชมอ้าวซูมเข้ามาก่อน อันนี้บอกเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆว่าเจ้าของเดิมเปลี่ยนจอ Android ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวจะพาชมในช็อตต่อไปนะคะ ก่อนอื่นชมภายในคันนี้ก่อนว่าจะแจ่มแจ๋วแค่ไหน ถุงพลาสติกตรงนี้ พลาสติกตรงนี้นี่ เห็นไหมสติกเกอร์ยังอยู่เลยค่ะ เห็นไหม ยังไม่ได้แกะ ไม่ได้เอามาใส่นะ มันเป็นแบบนี้เองเลย มาแบบแบบนี้เลยนะคะ อืม อ่ะ มา ภายในสีเทา ภายนอกก็สีเทานะคะ เบาะสีดำกลมกลืนกันมากค่ะ กว้างขวางมากนะคะ เครื่อง หนึ่งพัน ก็จริง แต่ว่าเหมาะสำหรับยุคนี้เหมือนกัน เพราะว่ายุคข้าวมากหมากแพงเนาะเขาเรียก อ่า เริ่มมีศัพท์ เริ่มมีศัพท์ อ่ะ ซูมเข้าไปภายในเลยค่ะ เป็นไงบ้าง อืม กว้างนะคะ ดูตรงนี้หน่อย โชว์ตรงนี้หน่อย นี่ ปุ่มล็อกเด็กนะคะ SUZUKI CELERIO เนี่ยเขาจะโชว์อยู่ด้านข้างตรงนี้เห็นไหม ถ้าเราล็อกไว้ปุ๊บ อ่า คนภายในจะออกไม่ได้นะคะ ต้องมีคนมาเปิดให้ เอาซ้อม เปิดให้หน่อยนะ เดี๋ยวออกไม่ได้ <laughs> อ้าว โอเค เปิดเลยค่ะ เห็นไหม เปิดไม่ได้ ต้องมีคนเปิดให้ อ่า จะทำตัวเหมือนคุณหนูนิดนึง ต้องมีคนเปิดให้อะไรเงี้ย อ่า ถ้าปกติแล้วก็กดโอเคได้นะคะ ชมด้านข้าง เห็นไหม อืม ยางนี่ใช้ได้อีกนานเลยท่านผู้ชม นี่โชว์ที่ยางหน่อย อ่ะ ดูรถห้าประตูขนาดเล็กเครื่อง หนึ่งพัน ซูมไปด้านข้างเห็นไหมคะ จอดสะดวกสบาย ประหยัดน้ำมันสุดๆ อืม โอเค SUZUKI CELERIO อ่ะ เปิดแชบแวบนะคะ อุปกรณ์ครบครัน พลาสติกตรงนี้โอ้นี้หนามากเลยสุดยอดนะคะมีรองตรงนี้อีก ทบหนึ่งตรงนี้อีกอุปกรณ์ครบเห็นไหมคะยางอะไหล่อุปกรณ์ครบครันนะคะอ่ะโชว์หน่อยว่าเปิดพับเบาะได้ สักครู่ ดึงตรงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ปุ๊บ จริงๆทำเหมือนแบบใช้แรงนะจริงๆไม่ได้ใช้หรอกอ่ะเป็นไงคะ เจ้าวาวพับได้จริง โอเค พับ หลายๆท่านบอกว่าที่สายลมรีวิวไปเป็นเกียร์ธรรมดาคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะท่านผู้ชม นี่ ด้านหลังนี่เห็นไหมคะ ไม่มีร่องรอยสกปรกหรือว่าชำรุดเลยท่านผู้ชมโอเคมากเลย อ่า ปิดปุ๊บปั๊บอ่ะอ่ะน้องทัศน์ซูมเข้าไปด้านข้าง เห็นไหมคะพอดีเลยนะจะเห็นความกระทัดรัดน่ารักของคันนี้นะคะน่ารักทั้งรุ่นรถนะคะสีรถราคารถปีรถแล้วก็ที่สำคัญ ค่าผ่อนรถก็สุดยอดเหมือนกันเดี๋ยวสายลมจะบอกว่าคันนี้เริ่มต้นดาวเท่าไหร่แล้วก็ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะอ่ะ มาดูท่านผู้ชม ภายในเปลี่ยนเป็นจอ Android แล้วอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย เลขไมค์ก่อน ท่านผู้ชม อ่าเลขไมค์อยู่ที่ น้อยมากเลย สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบเก้า กิโลลงท้ายด้วยสิบเก้าอ่าคล้องกับอะไรรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เจ้าของเดิมนะคะเดี๋ยวลดเสียงแอร์ลง จอย Android ท่านผู้ชมเปิดฟังเพลงนิดนึงเราต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะ อ่า เนี่ยดูหนังฟังเพลงได้นะคะมีลูกมีหลานนะคะก็ชมใน YouTube ได้เนาะดูหนังดูการ์ตูนอะไรได้ฟังเพลงได้นะคะหมายถึงคนนั่งนะไม่ใช่คนขับคนขับก็ขับรถไป นี่เป็นยังไง ลดเสียงนิดนึงเห็นไหมโชว์โชว์โชว์มาพร้อมครบครันขาดอย่างเดียว ขาดคนขับอืมอ่ะ ไปดูห้องเครื่องกันว่าห้องเครื่องจะแจ่มแจ๋วแค่ไหน ขออนุญาต นะคะ ซูมเข้ามาเลยเดิมมากนะคะเนี่ยนี่นี่ขนาดว่าสตาร์ทให้ให้ชมนะคะว่า เปิดฝากระโปรงโชว์เลยว่าเสียงมันเบามากนะคะเนี่ยเสียงเงียบมากเดี๋ยวปิดเครื่องแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวสายลมจะแจ้งราคาว่า SUZUKI CELERIO เครื่อง หนึ่งพัน ปี สองพันสิบเก้า นะคะราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเริ่มต้นผ่อนที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ซื้อกับสายลมฟรีดอกเบี้ย หก เดือนเลยนะคะหรือจะเลือกโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้หรือเอาแบบผ่อนสบายๆยาวไปเลย เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดก็ได้โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แป แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะคะ เบอร์สายลม add ไลน์ได้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ SUZUKI CELERIO เครื่อง หนึ่งพัน ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นผ่อนที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บาทเท่านั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ อย่าลืมซื้อไอ้นั่นมาฝากน้อย ไอ้ลูกน้อยๆ เอ๊ะ เขาเรียกอะไรนะ